คนวิ่งเหนื่อยมาก
เราไปไหม
เตรียมเตรียม
โดนหลอก ผมจะกลับบ้านใช่ไหม ไม่หลอก
ใครวิ่งตามคำหงหยกคนแรก รู้ไหมว่าข้างหลังอ่ะ วิ่งตาม พี่รู้ไหม แล้วหงหยกบอกว่าอะไรรู้ปะไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ็มเอ็มกลับแล้วเอ็มกลับแล้ว
ไปเลยได้ไหมนี่ได้ไหมเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย
เอส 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 เอสนี่อ่ะ
ขอขอยืน มืดถ่ายไม่ได้ว่ากล้องสั่น นี่เราต้องใช้ไฟเยอะขนาดนี้
รีบหรอ ไม่พอเนี่ยพี่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์สองหกแปด
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ห้าแปด เร็วค่ะอะไรนะอะไรนะ
ห้าแปดอดเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ไม่หวย ไม่ใช่หวย
พี่เมย์เกียรติเมย์ เกียรติเกียรติ พี่เมย์เกียรติเมย์พี่เมย์
พี่เมย์อ่ะพี่เมย์อัพอัพฟิกเลยเมย์เมย์
เมย์ก็เมย์
อ๋อคนนี้เหรอแต่งฟิก น่ารักอ่ะ คือเขาไปยืนข้างหลังดีกว่า
จะไปดึงเอา
พี่บอกเลย
พี่เมย์แล้วแฟนพี่เมย์
นี่นี่อะไรอ่ะ
เสียงกล้องเสียงกล้องมากตรงนี้
ตรงนี้ส่งเสียงให้เต็มที่ใช่ไหม
โอ้ยเสียงกล้องด้วยอ่ะ
ยามวิ่ง ยามวิ่งเป่าฮี
คืออะไร
ไอไม่พอ
เซฟ
เราก็ตะโกนช่วยด้วยพร้อมกันโห ไป
น้องมาจากชายแดน น้องมาจากชายแดน
จริงเหรอ
จริงค่ะ
โอ้ยมาไกล
ทำวิจัยอยู่ชายแดน มีชายแดน
แม่แน่แน่
ชายแดนมีอี
อ่ะแล้วที่พูดอยู่นี่คือหมีอะไร
มีในเมือง
มีในป่าใหญ่เหรอ ฮะ ใคร
มองหน้าใครไม่เห็นเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะเห็นแต่ไฟเหรอ
เห็นแต่ไฟ
ทุกคนผิวเหมือนเอมหมดเลย
เนี่ย
สวย เดี๋ยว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 ผิวสวย
โอเค
โอเคโอเค
ไหวไหมล่ะยังนั้นอ่ะ
โหยดีอ่ะ เอ็ม เอาไหม ถือเลย
อ่อนแรง อ่ะ มาแล้วมาแล้วเชิญค่ะกล้องไหนกล้องไหน
เอ็มมันเกงขาดเหรอ แซว
ขอบคุณค่ะ
พร้อมยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรนะ
เดี๋ยวนะ ไม่พร้อมเดินหน้า เดี๋ยวนะ
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จงรักจงหลงค่ะ
โอ้ย หาทางออกไม่เจอเนี่ย
หลงทางเธอ อะไรนะ
อะไรกันนะ
ดี มาล้มเลย
ใครอยากโดนมนต์บ้าง มนต์ดำนะ มนต์ดำนะ
ดำจริงดำจริง
เอ๊ะสายมืด ไว้เทนนิ่งโลล่า เกลียดเกลียดไว้เทนนิ่งออร่า
ถือได้พี่ถือไหนไหม ทำไมถ่ายได้แล้ว
เกงขาดใช่ไหม กระเป๋าเกงขาดอ่ะข้างนั้น
เออกางเกงขาดจริงๆมันไม่ได้ขาดขนาดนี้
จะตัด
วอดก้ากัดเหรอ
อันนี้คือขาดขึ้นมาเห็นถ้าไม่ถ้าไม่ใส่เนี้ยเห็น
แล้วแต่เลย
โอ้ย โอ้ย
ไม่พร้อมก็พร้อมอ่ะ
เห็นแค่
ไม่เห็นแล้วเป้าหมายเธออยู่ไหน ไม่รู้ เขาจะไม่เกลียดฉันใช่ไหม เสกก่อน
ก่อนนั้นปะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ขอดิวบทก่อนขอดิวบทก่อน สนุกสินะ
กับ
มีคาถาอะไรบ้าง ไว้เทนนิ่ง
ไม่เห็นสินะ
ที่เมโจ
ไม่เห็นทวิตเตอร์สินะ ไปตัวเอง เดี๋ยว ไม่เห็นในทวิตเตอร์สินะ
เขาบอก
ทำไมวันนี้แอดมินเราเซ็กซี่ไม่ได้สิ มาก่อนได้แล้วนี่แอดมินคนเก่งของหนู
เดี๋ยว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 
หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตบมือไม่ได้ค่ะตบมือ
ให้ดู
สวยเหมือนกันเลยค่ะ เพียวลมอยู่ไหนเพียวลม ขอค้านขอค้าน เพียวลม หลัง น้ำเราอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัด
ยิงเหรอ
เริ่มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เอ็มกิม
อะไรนะ
เออแกล้งได้ให้สองร้อยเว้ย
พร้อมมาพร้อมมา
เฮ้ยเรา
ไม่ใช่เดี๋ยวมือถือนะ
แล้วนะเราก็รู้ว่าเอ็มได้เงินเดือนเท่าไหร่
ใช่
เลี้ยงเลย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  ได้ เลี้ยงเลยเลี้ยงเรากันไม่โอเคกลับบ้านไปยังกลับแล้ว
อุ้ยเรียกแล้ว
โดนเกลียดด้วย ได้แค่ดู มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาใครถ่ายรูปใครทำเลย
ใช่ใช่ใช่
มามามา
ร้อนมากเลยอ่ะ
ครับมา
ใช่ไหม
เอ็มไปส่งที่บ้านด้วยนะ
ให้ขอถ่ายให้ดีกว่าให้ให้พี่พี่หญิงถ่ายไปไหนแล้ววะทำอะไรอ่ะ
ก็ให้ บี เอฟ เอส เรียน
ไฮสวัสดีลอยลม นี่ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ฉันในการร้องเพลงวันนี้นะคะเขาก็รักลอยลมมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อันด้วยให้ บี เอฟ
ใครนะ
บี เอฟ
เอาอีกแล้วแก๊งนี้มาอีกแล้ว ว่า
แก๊งปีศาจก็ได้ เรียกแก๊งปีศาจก็ได้
สวัสดีแก๊งปีศาจ วันนี้อยู่ไหนกัน วันนี้ก็ดีมากที่มาให้กำลังใจเขาในการร้องเพลงในวันนี้นะเหนื่อยกันไหมเนี่ย ต้องทนกันอยู่ตั้งนานกว่าเขาจะออกมาใช่ไหม แต่ก็ดีแล้วแหละจะได้ดูลีลากันไปด้วยเป็นเพื่อนเขาไงโอเคดีมากเขาจะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปถ่ายคลิปต่อไป
จะไป
ไหน
ต่อไปนะ
ใช่แล้วจ๋า
มันจะขาด
ได้เลย อ๋อ ออกแล้วเหรอพี่
ไม่หายไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เล่มนี้ที่เจอเกลียดตัวเอง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตัวใหญ่จัง เอ็ม โนโนโน
เหมือนแคปกับกอยนี่น้ำหนักลดหรือยัง
แคปกับกอยมากกว่า
แพทริก น้ำหนักน้ำหนักลดหรือยัง
โอ้ยลดไปกี่โลอ่ะ
ไหนถ่ายกับไหนไหนกล้องไหน
เออเขาอยากไม่มีใครจะแพ้ด้วยประเด็น
งั้นงั้นยืนก่อนยืนรอเดี๋ยวถ่ายเดียวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นไหมล่ะ
ขอบคุณครับไหนมาสิ
มีร้องไห้
จ๋าได้เลยครับไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
เฮ้ย คุณพระ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจหายเหมือนกัน
หายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เอา
ฮัทไม่เอาวันนี้เราเล่นอะไรไม่ได้เราไม่ควรเล่นอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอุ้ยอุ้ย เอ็มเก็บเร็วแขนไม่หาย
ยังแขนอยู่นะ ง้อเลยง้อเลย อะไรนะ เอ็ม ได้เลยมา เดี๋ยว ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเราวิ่งหนีเลยเอ็มเรากลับมา
ขอบคุณค่ะ ไปไหนกัน
เอามือถือเอากล้องมา
รอ
ถ่ายกล้องหน้าแล้วก็
เริ่มสอง
เราจะไม่หยุดถ่าย
ร้อนอ่ะ
ขอบคุณครับ มาเลยมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
เอ็มพรุ่งนี้อยากจะหยุดขาตัวเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยมามามา
ขอไปเอ็มด้วย
พรุ่งนี้มาเร็วครับพรุ่งนี้มาแต่งหน้าทำผมที่นี่
กี่โมงเอ่ย
บ่ายโมงครับ
วายโอ้
แต่ว่าก็เต้นห้าโมงเหมือนเดิมนะเต้นห้าหกโมงเหมือนเดิม
มาแต่งนี้
แล้วแต่
พี่พี่บอกตกรอบมาแล้วมาตอน มาตอนเอ็มเต้นเลยแล้วกัน
ได้ครับ
ขอไปหาหมีก่อน เดี๋ยวหมีก่อน
ไม่เห็นเลย
อ้าววันนี้เอ็มตัวหอมเอ็มบอกเข้าใกล้ได้เข้าใกล้มากๆด้วยเอ็มบอก
ไหน ครับ มาแล้ว ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
เรียกไฟให้ตัวเองนะ อุ้ย เรียกไฟให้ตัวเองด้วย เอาฟิกด้วยนะวันนี้
ขอบคุณนะ
เมย์อ่านซิเมย์เมย์
มาเลย
จะถ่ายใช่ไหม
ขอบคุณมากนะคะขนม
หน้าไม่พร้อมมากเลยดู ไปถ่ายรอพรุ่งนี้กันก็ได้น้อย
พรุ่งนี้ก็คงแล้วพรุ่งนี้ก็คงไม่ต่าง
ๆอาจจะหนักกว่าวะซ้ำ
เพราะพรุ่งนี้มาตั้งแต่บ่ายด้วย
กล่องเอ้ยโฟมอยู่ไหนอ่ะกล่องโฟมอยู่ไหน
ไม่รักเหรอ
เอ้ยโฟมอยู่ไหน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ให้อะไรหนูเหรอ ให้ไปแล้ว ขอบคุณนะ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 ครับขอบคุณนะครับ มา
ไม่อ่ะเหมือนทอมวินเดอร์ตอนเด็ก
ไปเหมือนรู้เลยอะเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับกลับบ้านดีๆนะเนี่ย
พอดพอดค่ะ
มาเลยมาเลยเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
เรียกพอดทำไมพี่มด
ไม่ได้ดม ผมมันอยู่ตรงจมูกมันก็ดมหายใจ
อ่าเล่นตลกนะเราหนึ่ง
เดี๋ยวปานถ่ายให้ ปานน่ะอยากถ่ายเปล่า
ขอบคุณค่ะ รอนานกันเลยวันนี้มาเลยเชิญเลยค่ะ
ไฟด้วยเอาไฟด้วยครับ ทำดีครับทำดีครับ สำคัญสำหรับเอ็มที่สุดแล้ว
ขอบคุณค่ะถ่ายไม้มาสลับกันถ่ายไหมถ่ายไหมมา ไม่ถ่ายเหรอถ่ายได้มาเลย
ถ่ายถ่ายเปลี่ยนกันอยู่
ได้แล้ว ถ่าย ถ่ายกล้องไหน
อยู่นี่
ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิก
คือมันต้องมาถ่าย
เนี่ย
ใส่ไหม
มาเลยมาเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนรูปมาแล้วหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้เลย ได้เลยมามามา
ไม่ให้พูดพูดให้พี่เอ็มก่อนเลยว่าไม่ให้โซจู ไม่มีการยกโซจูให้พี่เอ็มทั้งสิ้น
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ มา
เข้าใจตรงกันนะโซจูของแก๊งปีศาจแต่ไม่ยอมยกให้เอ็มเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
เพราะโซจูสอง
ได้ได้ เอามาเอม
ได้ดิมาดิ
นั่งใส่ถุงไง ไม่ให้ถุง ให้อย่างนั้นเลย
ครับครับ
ไม่ใส่
เดี๋ยวเขามา
ไหนเขียนเลยเนี่ย
กล้องไหนเนี่ยกล้องไหนถ่ายให้หมดไหน ไม่มีกล้องกล้อง
กล้องพี่น้ำอ่ะกล้องพี่แว่นนู่นอ่ะ
เอา มีคนถ่ายให้เราไม่มีคนถ่ายให้เราก็ถ่ายให้แล้ว
ได้ไหม
ถ่ายกันสองคนไหม
ไม้หลอด ไม้หลอด อ๋อท่านหลอด
ตลอดก็มา
หลอด หลอดหลอดจริงอะไร
เอาอีกสิ
ไว้ตรงไหน
โอ้ยร้อน เอาเร็วใส่แสงใส่แสง
มามา
อย่าอย่าส่องใต้อย่าส่องใต้
หนึ่ง
พอพอพอพี่มัดโผล่มาเป็นผีทันทีเลย เอ็มพากันมาชี้หน่อย
ชี้ไทยกันเอ็ม
ใหญ่พี่
ก็วันนี้น้องโลก็มาหาเขาหลายคนได้ข่าวว่าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ว่าใครวะเนี่ยนะ
ก็
ฮะไหน
นี่ว่า
มาถ่ายโดนเหรอติดเหรอ
พี่น้ำไงไม่ทัน อ่ะเสร็จไหม โกนอ่ะ เอ็ม เร็วเร็วเร็ว กล้องไหนกล้องไหน อ๋อเซลฟี่มา
เอ็มโทรศัพท์พังเลย เอ็ม
จ้า ค่ะ ได้เลย
เอ็มจะเริ่มถอยไปตรงนู้นแล้ว เอ็มมานี่เอ็ม
ไม่
ทางนี้หน่อยค่ะทางนี้ ไม่เกี่ยว
ขาดำ
หนูนั่นแหละหนูนั่นแหละ
ขาดำ
ภารกิจเสร็จแล้วนี่ได้ถ่าย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เข้าไปอีกไหมไฟ
ขอบคุณค่ะสวยงามไหม สวยงามไหม อ่าโอเคอะไรอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ๋า เอาเร็ว อะไรหรออะไรกันหรอ ขอบคุณครับมาใหม่แนะนำตัวกับคนอื่นด้วย มา โนแช่เมื่อยังเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน มาครับ คุณครับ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  มาเรามาเรา โอ้โห นานๆทีนะเนี่ยกว่าจะเจอพวกนี้เนี่ยเชิญค่ะ เชิญค่ะ เร็ว เชิญค่ะ
ใจเย็นๆค่ะพี่ใจเย็นๆค่ะ
ทำไมล่ะทำไมจะดุทำไมล่ะ โอ้โห
ใครถ่ายอ่ะใครถ่ายอ่ะ
กลัวจังเนี่ยถามว่าพลวันกลับแล้วค่ะ
ใครถ่าย ใครถ่ายคะ
ใครถ่าย
ใครถ่ายคะ
พี่แย้มพี่แย้มใครถ่ายให้พี่แย้มถ่าย
พี่แย้มพี่แย้ม
นี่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 พี่แย้มพี่แย้มไปไหน อ๋อนี่โอเคไหนไหนไหน
ขอไฟเยอะๆหน่อย
ตัวเล็กอ่ะ
ขอไฟเยอะๆขอไฟเยอะๆหน่อย
ตัวโตโตตัวโต ไปบ้าง รอแรกรอแรกอยู่นี่อยู่นี่ มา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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมา
ไม่หมด
กดกล้องไหน เอาคุณนะ คุณนะเนี่ยแล้วกล้องไหน
กล้องไหนอะคะ
กล้องไหนเหรอคะอยู่ไหนนะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
พี่แย้มนะหนึ่งสองสาม
กล้องไหนก็ได้กล้องไหนก็ได้ค่ะถ่าย
ไม่รู้เรื่องเลย ไหน
มันเป็นยังไงอ่ะ
จ๋า ไหนมาเลยหมีไหนหมี
เอ้าพี่หญิงทำพังเหรอ
สูงมาให้พี่โอ๋
ได้ได้อยู่
มาดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เนียนเนียนก็อยู่เนียนปูนเลย
ไม่เห็นพี่แจ๊
มายังนั้นหนึ่ง
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่ทราบไหม เลิก เขายังไม่พูดอะไรเลย
ไม่รู้รัวอยู่
คุณครับคุณยาวคุณยาวไม่ทราบเนี่ยเราเลิกเนี่ยเราเนี่ย มันคือเรื่องจริงป่ะสามไม่ทราบฮัลโหลจะมามาไหน มาเลยปะเนี่ย เหรอ ไม่
ต้องทำให้สิบโลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีนั่งขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮัลโหลฮัลโหลยังไม่ได้ถ่ายหรือเปล่า พี่เอสวัสดีค่ะ บายบาย ไหนไหนไหนมาเลยมา ขอบคุณครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีใครไม่ทักมาทักมา กลับดีๆนะ ไม่เอาแล้ว กลับดีกลับดีกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
แกทำมาอีกแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณเรามีหลายเล่มแล้วสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ถ่ายเห็นเหรอถ่ายเห็นเหรอมืดกันแล้วจะตื่น
โอ้ยรถเมย์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนสวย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 ทุกคน
สวยอยู่นี่สวยอยู่นี่
เขาเต้นเขาเต้นหกโมงเย็นเหมือนเดิม
โอเค
ตกรอบแรก ตกรอบแรกโอเคเจอกันรอบสองก็ได้
โอเคครับบ๊ายบาย พักผ่อนนะ
ครับผม
น้ำนะ
กลับบ้านดีๆนะทุกคนกลับบ้านดีๆ
ไม่ปิดไม่ปิดเอง
บ๊ายบาย มันจะไม่ปิดจนกว่าจะออกไปข้างหน้า
แล้วแต่
แฟนแฟน
ตอนนี้
จีบเลยจีบเลย
จีบเลย รถค่ะมะพร้าว
บ๊ายบาย